พี่น้องตำข้าวเม่าพี่น้อง ไปลูกไป ไป ไปเลยค่ะ ไปหมาน้อยหมาน้อยกำลังสนใจตำข้าวเม่า ไปลูกไป ผู้คนเยอะมากเลยค่ะ มาเที่ยวงานงิ้ว ที่อำเภอบ้านประหยัดนะคะ อำเภอภูเวียงค่ะ เที่ยวงานงิ้ว พี่น้องคนหลายค่ะ
มาเลือกทั้งพี่ก็ได้ลูกลาหาอย่างลูก อ๋อปืนนั่งนั่นปืนอยู่นั่งนั่น ยาว เบิ่งให้น้องบอกว่า200ก็ได้ตัวที่เขาขายลดราคา เออ259เหลือ
คนเยอะมากค่ะ นั่นก็ คนไหลพี่น้อง
เบอร์ 12 หมายเลข 12 หมายเลข 12 นะคะเบอร์ 12 12 นะคะหมายเลข 12 นะคะ 12 นะคะหล่นต่อไปต่อของหลักของตัวหมายเลข 23เบอร์ 23หมายเลข 23หมายเลข 23นะคะเบอร์ 23 23นะคะหมายเลข 23นะคะ23นะคะหล่นต่อไปต่อหลักเดียวตัวเดียวหมายเลข 3เบอร์ 3หมายเลข 3หมายเลข 3นะคะเบอร์ 3 3นะคะหมายเลข 3นะคะ หมายเลขตัวต่อไป ตัวที่สุดในสกอร์หมายเลข 30เบอร์ 30หมายเลข 30
ร้านบะหมี่ที่น้องชอบเหรอ
อยากกินหมี่เกี๊ยวมันอย่างมานี่ หมี่เกี๊ยวแล้วก็กลับ
ไปเรานั่งมุมเลย
Take a deep breath. Slow. Through the nose.
เบอร์12ค่ะรอบนี้ชนกันค่ะ
ครับ
ของรางวัลแบ่งกันนะคะต่อได้ไม่มีใครเสีย
ได้ หนูกินอันนั้นไหม
หนูไม่กินเส้นเหรอลูก
เดี๋ยวให้พี่ชุดนั่น
เดี๋ยวค่อยซื้อไปให้ฝากน้อง
นะคะ และนั่งเล่นด้วยกันรอบนี้นะคะรอบใหม่รางวัลใหญ่ให้ตัวใหญ่ชนะนะคะก่อนจะไปเลขประกาศค่ะเข้ามาร่วมสนุกกับบิงโกเพชรก่อนได้เล่นด้วยกันรอบนี้เข้ามานั่งนะคะเชิญนั่งนะคะ
เดี๋ยวให้พี่ชุดกินก่อน เอ๊ะ
เบอร์แรกเบอร์19วางเลยค่ะหมายเลข19
ตั้งอยู่กับป้า
หมายเลข19นะคะเบอร์19
กินเลยหนูไปนั่งรอกินเขาจะมานั่งก่อนได้ชุดยืน
19นะคะหมายเลข 19 นะคะ หมายเลขตัวต่อไปหลักเดียวตัวเดียวหมายเลข1เบอร์1หมายเลข1หมายเลข1นะคะเบอร์1
พี่นั่ง
1นะคะหมายเลข1นะคะ เบอร์1นะคะรวมต่อใช้ต่อของหลักสองตัวหมายเลข17เบอร์17หมายเลข17
ตัวได้จ้า หนูไปเอาน้ำ
หมายเลข 17 นะคะเบอร์17
มาไปลูก
3นะคะเบอร์13หมายเลขตัวต่อไปสองหลักค่ะสองตัวหมายเลข23เบอร์23หมายเลข23และน่าชนะค่ะรอบหน้าไม่นาน หมายเลข23นะคะเบอร์23
คนเยอะมากค่ะ
23 จากที่ยังเคยรวมต่อใช้ต่อของหลักสองตัวหมายเลข26เบอร์26หมายเลข26ค่ะ
ผู้นำเที่ยวค่ะ
หมายเลข26มาแล้วก็บิโก ต่อค่ะ22 28 26 23สองคนค่ะ28 26 13เบอร์16ค่ะรอบนี้บิงชนกัน
ผู้นำเที่ยว
ของรางวัลแบ่งกันนะคะจากได้ไม่มีใครเสียอกเสียใจนะ เริ่มใหม่ไปต่อนะคะสู้ต่อนะคะรอบนี้ก็ใส่ให้ตัวใหญ่นะคะชนะก่อนได้นะ
ดีใจเหรอลูก ดีใจได้มาเที่ยวเหรอ พวกหมกหมกค่ะ ครับ เดี๋ยวพาไปลูก เดี๋ยวพาไป <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ชนะค่ะเล่นด้วยกันรอบนี้เข้ามานั่งเลยก่อนจะไปเนี่ยขยับเข้ามาร่วมสนุกกันก่อนได้ บิงโกเพนรอบนี้นะคะจ่ายให้ตัวใหญ่ชนะนะคะ
อย่าใกล้หมานะครับ ไปเดินไปลูกไป อาหารการกินเพียบค่ะ ครับ ชิงช้าลูก ชิงช้า
นั่งเลยค่ะ
โอ้ยเฮงเฮงปังปังเด้อ <laughs> จ้าลูกหลานหลานหลาน
ว่าบ่ทันหลาน
ครับลูก พ่อค้าแม่ขายเยอะมากเลยค่ะ ประหยัดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ